โอเคขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ผม sp TV นะฮะอยู่ผมนายปอซ่า09นะฮะวันนี้เราเล่นกันในเซิร์ฟแน่นอนฮะแน่นอนไม่ได้ทำกันเสียนานนะก็คือเซิร์ฟของไม้เพกนะฮะ นี่เล่นแบบโซโล่นะ พวกน้องๆเข้าไปเข้าค่ายกันนะฮะพวกซันเบสแม็กนะฮะแล้วเช็คมันก็ไม่ออนไลน์นะครับก็ ทำไงนะฮะลุยเดียวสิครับรออะไร โอเคนะฮะก็ ช่วงนี้นะฮะก็ต้องเตรียมของแล้วนะแต่ก็ เขาเรียกว่าไงนะ อาจจะมีประมาณวันที่21อาจจะไปแบบตอนบ่ายๆนะตอนช่วงเช้าๆก็อาจจะได้อัพนะฮะ โอ้ยเดี๋ยวกดบอสติดเลย โอเค นะฮะก็ มาบอกด้วยเลยแล้วกันนะฮะว่า เผื่อไม่ได้ไปนะฮะเผื่อไม่ได้ไปครับผมก็ต้องขออภัยจริงๆนะเพราะว่าประกาศไปแล้วนะว่าจะไป กะว่าจะทำคลิปมาด้วยนะแต่พี่บอกเลยตรงนี้เลยก็ได้นะว่า ก็คือผมจะไปทาง จังหวัดอะไรนะจะลืมนั่นแหละจังหวัดแถวๆนั่นแหละนะฮะก็ พี่ชายผมเนี่ยนะฮะไปมีเขาเรียกว่าอะไรนะ ลูกนะฮะก็เป็นหลานของแม่ผมนะฮะก็คือผมต้องกลายเป็นปู่ นะฮะก็คือต้องไป ความแสดงความดีใจไปดูหน้าตาของ หลานหน่อยนะไปดูหน้าตาของน้องพี่หน่อยนะฮะ ก็เผื่อได้ไปนะ โอเค <coughs> โอเคนะตอนนี้พี่สาวก็ไปหอแล้วนะ ก็ทำการ cast ได้แบบเต็มอารมณ์ เต็ม speed stamina โอ้โอ ตอนนี้ก็ใช้โปรแกรมอัดใหม่ด้วยนะก็ไม่แน่ใจว่า มันจะอัดได้ดีหรือเปล่า นะฮะ โอ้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  one shot โอเค เดี๋ยวสักครู่นะ โอเคเล่นต่อเลยก็ได้นะฮะเพราะว่าไหนๆก็ไม่ตัดคลิปแล้ว นะครับแรกๆเป็นพิเศษนะเซิร์ฟนี้เอาบิน โอเค เดี๋ยวถ้า เห็นผมเงียบไปก็ไม่ได้ไปไหนนะก็คือ อาจจะไปแบบไม่ได้มาแจ้งเลยนะแต่ถ้าผมอัดคลิปโทรศัพท์ผมมันก็ไม่ค่อยนี่ด้วย นะถ้าผมอัดคลิปไปเนี่ยนะครับผมจะใช้กล้องอัดนะกล้องของกล้องเลยนะฮะ ก็คือถ้าอัดแล้วคลิปนั้นได้ลงก็คือผมกลับมาแล้วนะแต่ถ้า มีมินิเกมอัพตลอดเรื่อยๆนะฮะก็คือผมยังอยู่บ้าน นะฮะก็ต้องมาบอกในส่วนนี้ด้วย นะครับผมก็ตอนนี้ก็ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างนะเพราะว่าผมก็ต้องเข้าค่ายแต่ไม่แน่นะเพราะว่าคะแนนปฏิบัติผมเยอะแล้ว จะไม่ไปก็ได้นะครับ ก็อยู่ ก็ต้องขึ้นในส่วนนี้ด้วยก็ตอนแรกกะว่าจะไปนะแต่ ยังไงอะมัน ก็คือแบบ ไปมันก็ต้องลำบากใช่ป่ะล่ะ โอ้ยมันก็คืออย่างแรกเลยก็คือมันต้องลำบากนะมันต้องไปแต่ผมไปมาแล้วไงเข้าใจป่ะก็คือตอนที่ผมอยู่โรงเรียนเก่าเนี่ยผมอยู่กับเช็คมาแล้วไง แต่ว่าไม่ได้ไปค้างคืนนะก็คือทำอาหารกินกันในอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ส่วนเล็กๆนะฮะ โอเค โอเคโอเคโอเค ฮึบแต่มันมีกล่องฮะเยี่ยม โอ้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  ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ อ้าวซุปสองอันนะฮะแทนเกล โอโตคราฟ โอเค แหลกแหลกขอโทษต้องขออภัยนะ ในส่วนนี้ด้วยนะฮะเพราะว่าเน็ตบ้านนี่แบบว่า GGWP มากถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเปลี่ยนอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่อันนี้ <laughs> โอเค โอ้โอ้ เธอหนีใครเนี่ย ผมว่าถ้าผมบวกน่าจะเอ้ย ไก่เลย โอ้โหมีดาบว่ะไม่น่าไหวนะเพราะว่าดาบสี่นี่น่าจะเข้าสี่หัวใจเลยมั้งถ้าผมไม่มีเสื้อนะ แหลกๆแปลกๆนวงๆเฮ้ยมันกำลังตามมาฮะผมสัมผัสได้ว่ามันวาร์ป โอเคถ้าปกคลิปก็จะเอามาใส่เหมือนเดิมแล้วนะจะไม่อัพแบบชุยๆแบบเมื่อก่อนแล้วนะก็ ตอนนี้ subscribe ก็เริ่มเยอะแล้วนะผมก็เกรงใจคนดูนะว่า อัพยังไง ถึงไม่นี่เลย ไม่ ใส่หน้าปกคลิปเลยแบบคนอื่น นะก็ต้องเดี๋ยวช่วงนี้จะใส่แล้วนะแต่เช็คมันเดี๋ยวผมให้หน้าปกไปแล้วกัน โอเค จังหวะนี้เราผมหนีก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าเสื้อยังไม่มี ถึงแม้ซุปจะมี2อันก็เถอะนะฮะเพราะว่าสู้ไม่ไหวหรอก การหนีแบบถูกวิธีผมแหลกอะปิง800เห็นปะเห็นปะ825ก้มนายดู โอเคมันก็ตามผมมาเรื่อยๆนะผมก็ต้องใช้เทคนิคขั้นเมฟ เทปที่สุดเยอะ เราจะหนีต่อไปแบบนี้เรื่อยๆไม่ได้นะครับ ผมก็ต้อง เพราะว่าสักวันเราผมแต่ว่าผมต้องตายชัวร์มันไม่ตาม ไม่ตามแต่คอยแหลกวะเนี่ย เฮ้ยแหลกว่ะตายยังเฮ้ย เฮ้ยอย่าตายนะ เฮ้ย ยังครับ เฮ้ย ไม่ไหวละ โอ้ my god เฮ้ยมันวับ เฮ้ยใจเย็น บุกไม่ไหวจริงๆนะเมื่อกี้0.5ตายตายตายกูตาย <laughs> ขออภัยนะที่พูดคำหยาบ ช่วงนี้ก็ต้องสำรวมนะฮะสุภาพ นอบน้อมถ่อมตนอะไรก็ว่ากันไปนะครับ โอ้โหชิปไก่และทางตันเอาแล้วไงต้องบวกแล้วดีกว่าให้มันฟันเราแบบง่ายๆ What the What มันไม่มีข้าวกินหรือหมาผมตอดวะอันนี้ไม่รู้นะฮะ คิดว่าจะ ก็จะ ลบคลิปแล้วก็อัดใหม่แล้วเนี่ย เป็นอะไรที่ what the โอ้โห ไม่ได้ครับ แถวนี้ผมไม่เคยมาเลยสิ โอเค อาหารฟรีฮะอาหารฟรีกิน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  โอเค โอเค ของเสื้อผมยังไม่มีนะ เฮ้ยเข็มทิศ โอ้โห ผมว่าผมเฮ้ย โอ้โหชัดเลย ชัดเลยเดี๋ยวเพิ่มพลังด้วยแอปเปิลก่อนนะฮะ อ้าวไม่กิน ตัวละครผมครับจะแทะนานไปไหมอุ้ย ตายแล้วมั้งเนี่ย โอ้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 เฮ้ยมึงอย่า มาน้อย นายซื่อสัตย์กับเราจริงๆเราต้อง ชมนาย ฮึบ โอเคคลิปนี้ก็จะยาวนิดนึงนะฮะแต่ถ้าผม ไม่ใช่ SPTV แล้วก็ ผมไม่ปล่อยมันฟันผมแบบง่ายๆหรอก ซุปไม่กินทำไมซุปมันไม่กิน โอ้ Jesus Christ อู้ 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 มันดวงชัดๆนี่มันคือดวง โอ้ นี่มันดวงชัดๆฮะผมกะว่าจะแพ้แล้วนั่นน่ะ ผมคิดไปแล้วแหละว่าถ้าผมปล่อยมันฟันผมแบบ แบบข้างเดียวนะเราก็จะเสียศักดิ์ศรีนะ ไปเลยพวกลุย let's go โอเค ตอนนี้ player เหลืออยู่5คนนะฮะ5นะครับ5คนโอ้โอ้โอ้ยสู้ๆน่าจะเป็นของคนที่แล้วนะ เอาละฮะ งานนี้งานหยาบแล้วครับซุปเราไม่มีแล้วฮะ โอ้ my god คลิปนี้ก็ยาวนิดนึงนะฮะก็ทนทนดูผมบ่นไป โอเคจะลองโปรแกรมอัดใหม่ด้วยนะครับว่าไฟล์มันเล็กหรือเปล่าถ้าไฟล์เล็กก็โอเค ใช้โปรแกรมนี้แหละเดี๋ยวจะถ้าถามผมก็จะบอกนะแต่ตอนนี้เขายังไม่บอกนะเพราะอะไรก็ไม่รู้นะ กว่าจะเปิดได้4 ปีผ่านไป เชลลี่ฟิล thank you โอเค ปิงผม600 500นะ ก็ถามว่าเทคนิคผมเนี่ยนะฮะเทคนิคที่เอาธนูเอ้ย16 what ทางไหนวะ ข้างบนเหรอ โอเคยังพูดไม่จบนะเทคนิคที่ผมเอาดาบไว้ช่องแรกนะฮะธนูไว้ช่อง2 fishing rod ช่อง3นะแล้วก็ไฟแช็กช่อง4หรือ ลาวานะฮะเทคนิคนี้นะครับผมคิดเองนะฮะ นิดๆนะ ก็ มันก็เอาคล้ายคลึงฝรั่งมานิดนึง โอ้โอผมสัมผัสได้ฮะ ว่าเน็ตผมบินครับถ้ามันเงียบแบบนี้ จริงไหม ครับผมจะลองไม่พิมพ์ เฮ้ย กำลังมาโอเคไม่หลุด เยี่ยมโอเคทอเขาเชื่อมต่อโอเคนะอันนี้คือเน็ตผมกระตุกนะฮะ ดีนะเนี่ยแม่งโอ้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  Come on we go ไม่ มันไม่จริงใช่ไหม มึงเกือบตายแล้วใช่ไหม ไม่นะ โอเคก็ ช่วยไม่ได้ฮะก็ต้องฟังผมบ่นไม่ใช่ โอเคก็ ไปเซิร์ฟนี่มันแหลกๆไปหาพิกดีกว่าโอเคนะก็ resource ที่ผมใช้เป็นของ Mr. Zero นะฮะเอามา edit นะ Mr. Zero edit นะครับ ต้องบอกในส่วนนี้ด้วยนะฮะก็ผมไม่อยากจะขึ้นรูปแบบค้างไว้นะแล้วก็ ขึ้นรูปค้างไว้แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ขึ้นรูปค้างไว้แล้วก็พูด ผมคิดว่าถ้าผมพูดแบบนี้มันน่าจะได้อรรถรสในการเล่นมากกว่านะครับ เพราะว่า ถ้าเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าผมพูดไปเนี่ยผมว่าต้องมีคนปิดคลิปผมก่อนที่ผมจะพูดจบชัวร์จริงๆนะฮะผมว่ามันต้องมีสักคนละ เพราะว่าผมก็ไปเห็นหลาย channel นะทำแบบนี้ผมก็ ส่วนมากผมก็ปิดคลิปทิ้งนะเพราะว่ามันเฉยๆเงียบๆนะ มันไม่ได้ฟินเอ้ยมันไม่ได้ feel นะฮะ โอเค โอ้ย โอ้ยเฮ้ยยิงอยู่นั่นแหละยิงเกรงใจแล้วมึงสินาย โอเค โอเค โอ้ เฮ้ยจอมยุทธ เลือดมันเลือด โอเคครับก็ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะฮะ ก็ต้องชี้แจงในส่วนนี้ด้วยนะผม ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะแบบ PVP ชนะทุกคนแบบใคร Mr. Zero นี่ผมไม่ใช่นะผมไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ ผมแค่นี่นะ ก็แค่เอาชีวิตรอด นะฮะแค่นี้แหละ ไม่ได้ จงแจ้งอะไรมาก โอเคโอเคโอเค สวัสดีอุ๊ย โอ้ฉันบอกโอ้โหมีไข่ลอยตามมาด้วย โอเค ก็บอกแล้วนะว่าไม่ได้เก่งอะไรมากนะฮะ ในส่วนนี้ก็ต้องขออภัยนะเพราะว่าผมไม่ใช่สาย PVP นะ ต้องบอกในส่วนนี้ไว้ด้วยนะฮะ โอเคยากันไฟนี่เราไม่ต้องจำเป็นกินมันกันแหละ ไฟแช็กไม่มีไอ้บ้า เผาแม่ง นี่แต่เรามีธนูอย่าลืม เฮ้ย anti knockback เฮ้ยไม่ใช่ anti หรือเปล่าวะผมพูดไม่เป็นนะ ก็ผมก็คิดว่ามัน นั่นแหละฮะ ก็อยากจะบอกว่าไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะฮะอะไรประมาณนี้ โอเคโอเค แต่ก็ พอที่จะ PVP กับคนอื่นพอที่จะชนะได้นะครับ แต่พอฟระ สปีดไม่มีอย่ายิงเรานะ หล่นจนได้ <laughs> โอเค นะฮะก็ บอกแล้วนะฮะว่าไม่ได้เก่งอะไรมากนะ ก็ต้องขออภัยในส่วนนี้ด้วยนะถ้าสาย PVP นู่นเลยฮะสุพนัท PVP หลายหลายคนอาจจะงงนะว่าสุพนัทนี่คือผู้ใดนะก็คือเจ้าเช็คของเรานั่นเองนะคนที่อยู่ SP TV นะ มันเนี่ยแหละ PVP เก่งสุดๆถึงขั้นแบบโมเซียนนารูโตะอะไรก็ว่ากันไป โอเค ขอบคุณครับ โอเค fishing rod โอเคไฟเช็คไฟเช็ค โอเค โอเค นะฮะก็อยู่ของสกายวอลแล้วจากเมื่อกี้เป็นฮังเกอร์เกมตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นสกายวอลแล้วนะฮะ โอเคคลิปนี้อาจจะดูมั่วๆนะ โอเค โอ้ยฝั่งนู้นบวกกันแล้วฮะ เราต้องไปแจมมันไม่ได้ สวัสดีนะเราเองไง สวัสดียูลู ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะ บอกไปประมาณ100 รอบ ก็พอมีทักษะอยู่นิดหน่อยนะ นิดเดียวนะ โอ้ใครอย่าเรารู้ว่านายมีเราจะไม่เสี่ยง โอ้ยอย่าดิ เฮ้ยเฮ้ย โอเคเสื้อเพชรโอ้โหเสื้อถึกมากครับ โอ้โอ เฮ้ยโอ้ my goodness ผมเป็นเด็กผีครับจะไม่ยอมให้มันฟันผมแบบง่ายๆ โอเค ก็คงจะชี้แจงแค่นี้มั้งมาโชว์กาก ต้องใช้คำว่ามาโชว์กากนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะไปแล้วผมบ๊ายบาย มันกดหยุดอัดไง <laughs> ลองโปรแกรมใหม่ฮะ